เฟิร์นจ๋าวันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราได้เจอยาย่าเนาะหลายคนก็แบบอุ้ยมี moment น่ารักมันยังไง
เออ
ก็เป็นโชคดีค่ะดิสนีย์ฉลองครบรอบ100 ปี เราก็มีโอกาสได้ออกกับพี่ย่า
เออก็คือแบบเจอกันก็คือได้แบบเนาะเป็นแบบเป็น moment น่ารักแฟนๆก็คือถ่าย moment เยอะเลย
ก็ happy ค่ะพี่ย่าน่ารักอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจอที่ไหนเนาะแต่ว่าวันนี้ห้องแต่งตัวติดกันแล้วห้องเราค่อนข้างเสียงดังรบกวนพี่ย่านิดนึงแต่ว่าพี่ย่าก็ดูไม่ถือสาอะไร
เออ แต่เมื่อกี้ตอนเราเดินเราแบบมีเขินนะแบบเขินเขาเดินจับมือเขามา
อย่าว่าแต่เดินค่ะยืนห่างๆยังเขินค่ะ
ทำไมเราถึงเขินเขาขนาดนั้นเอาจริง
ค่ะน่ารัก
เออก็คือปลื้มมากที่
แต่เราก็น่ารักเหมือนกันนะ
เออ
วันนี้ได้เจอ
แต่เราก็น่ารักเหมือนกันนะ
ไม่เราไม่นับเลยดีกว่าค่ะเขาน่ารักมากจริงๆฉันแพ้เธอทุกทาง
เราแพ้อะไรในตัวเขาคะคุณ
โอ้ที่รัก
เราบอกเขาไหมคะว่าเขา
โอทีละ
น่ารักชมเขาไหม
เคยชมหลายทีแล้วก็เคยขอถ่ายรูปเรื่อยๆจริงๆเมื่อกี้กะว่าตอนเดินกลับมาจะขอถ่ายรูปแต่พี่ๆเรียกมาซ้ำก็เลยอาจจะยังไม่มีรูปคู่โทษ
เออ
ตายโอ๊ยตาย
ไปเลย
ขอโทษค่ะเราผิดของพวกฉัน
ขอโทษเลยอ่ะ
เธอเข้าใจไหมความรู้สึกเราอดอด
เลย
เออ
ขอ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างอากาศ
สิงคโปร์หวานไหมคะ
ก็ทำงานค่ะก็มีหวานบ้าง
อ่า
เพราะวันนั้นถาม
อืม
เหมือนเขา
นายว่าสรุปไปทำงานไปตีมคู่รักหรือเปล่านายก็อึกอักดูมีพิรุธ
อึกอักเพราะว่าลูกค้ายังไม่ให้คลายความลับเขาก็เลยพูดไม่ได้
เพราะนายบอกภาพที่ลงก็คือภาพที่ไปทำงานเหมือนกัน
ใช่ไปทำงาน
แต่ภาพที่ลงมันดูหวานมากเลยนะ
ก็ดูผลงานได้เลยค่ะ
ก็คือดูแลดีเหมือนเดิม
อืม
เขาก็ดูแลดีค่ะนั่นก็เหมือนไปทำงานที่นู่นก็มีโอกาสจังหวะพักอะไรนางก็ถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างงี้
เราจะได้เห็นอันนี้เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิคะรอเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลงานจะออกเมื่อไหร่
เออพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคอนเสิร์ตบิวกิ้น สรุปคือเราเต็มใจให้เสียงเขาไปอย่างนั้นหรือเป็นความในใจของเราที่เราผ่านบอกไป
คืออย่างแรกเลยเขาบอกขอเสียงตอนแรกที่ขอเสียงเราเต็มใจให้เลย
อืม
อ่ะ
เออ
พอไปถึงวางสคริปต์
อ่ะ
โอ้น้องรักเต็มใจให้เหมือนกันแต่ว่ามันคือสคริปต์ทั้งหมดเลยค่ะเราไม่ได้งอนกันอะไรอย่างงี้
เออ อืม
แต่พี่นายก็ค่อนข้างตกใจ
เขาบอกว่าคนไปแซวเขาเยอะว่าเขาขี้งอนเขาบอกว่า
อ่า
เราไม่ได้ขี้งอน <laughs> ก็เลยบอกว่าทุกคนรู้ว่าเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนเราอัดนี่คือนายเขาทราบไหมครับว่าบิวกิ้นดิวมันออกมา เขาไม่รู้
อ๋อเขารู้ว่าดิวแต่เขาไม่รู้ว่าดิวเป็นสคริปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าพี่ถามส่วนตัวจริงเขางอนเวลาเขางอนเขางอนอย่างนี้ไหมหรือว่า
เขาไม่ค่อยงอนค่ะแต่ถ้างอนเขาก็จะเงียบๆแต่เราจะเป็นคนที่ถ้างอนกันจะพูดเลยว่าทำอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือคุยกันง่ายๆมากเลยค่ะ
แล้วคุณดูเขาออกไปเวลาเขางอนอ่ะคุณเฟิร์น
อุ้ยออกสิ
เออ
เออ
แต่เขาก็จะยิ้มจะเล่นยุ่งยิ่งใช่ไหมถ้าเขางอนเขาจะอุ้ยแต่ละเมาอ่ะน่าเกลียดมาก
เออ
เออ
สัญญาณในการบอกที่เขางอนมันคืออะไรคุณ
เงียบ
เงียบ
เงียบอืม
แล้วเราทำไงคะ
ดึงเหรอ
เราทำไง
เออ
เราก็พร้อมง้อ
อืม เรา
เขาไม่ได้อยากเล่านะตรงนี้ถามเลยอินเสิร์ตให้
เริ่มจะเลิกลักเลยไหม เออ
แสดงว่ายืนยันจริงๆว่าที่เราอัดให้บิวกิ้นนั่นคือเป็นแค่สคริปต์
ด้วย อันนั้นเป็นสคริปต์จริงๆ
ไม่ใช่ความในใจ
ใช่เฟิร์นยังถามกินอยู่เลยว่าเอางอนเหรอทำไมถึงเอางอนล่ะนางไม่ได้งอนอะไรเงี้ยกินบอกว่าจะเข้าเพลง
อืม อ่า
กลัวคนเข้าใจผิดไหม
อ่ะครับ
ไม หรอกค่ะหนูว่าเข้าใจแต่คนก็แซวกันไปอย่างนั้นแหละมันก็แบบชอบแซวคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะถามถึงเรื่อง งานบอลบ้างเขาแปลอักษร
อ่า ใช่พ่อปลื้มใจใหญ่เลยพ่อเรียนเทพศิรินทร์
อื
ปลื้มใจอ่ะ
ม
อ๋อที่ขึ้นนี่ใช่ไหม
แปลอักษร
เออพ่อปลื้มมากขอบคุณนะคะคุณพ่อปลื้มมากค่ะ
เดี๋ยวไป
เออเอารู้สึกไงแบบเขาแบบชงกับสุดฤทธิ์สุดเดช
ก็ ดีใจค่ะขอบคุณมากๆก็ปลื้มไม่คิดว่าเขา
friend zone
คือรู้สึกว่ามันยากเนาะการแปลอักษรหรือทำอะไรก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณค่ะแต่ว่ามีข้อความหนึ่งเพื่อนส่งมาให้ดูเขียนว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเป็น
อืม
friend zone เห็นนะคะ
อ่า
เห็นนะคะ เห็นนะคะทุกคน
อ่ะอย่าบอกอะไรบ้างคะอย่า
อ่ะแสดงว่าถ้าเราเปลี่ยนอักษรได้เราจะเปลี่ยนใช่ไหมไม่ใช่
บอกอะไรบ้าง
friend zone แล้ว
ไม่เราก็รู้ว่าเขาแซว
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนเป็นแฟนฉัน
แต่เห็นนะคะ
นึกว่าเปลี่ยนเป็นแฟน
หรือมี
ถ้า
ฉัน
การจะทวงคืน
เปลี่ยนได้อยากจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรคุณ
ไม่กล้าหรอกค่ะเขาซ้อมกันมาเยอะค่ะแค่นี้ก็ขอบคุณแล้วค่ะ
แล้วก็คือเก็บรูปนั้นไว้เลย
ก็มี save บ้างอะไรเงี้ยด้วยความปลื้มใจและขอบคุณค่ะ
เออ แล้วเหมือนเราไหมคะ
มันมีช่วงเบี้ยวนิดนึงนะคะแต่ว่ายินดีมากค่ะขอบคุณมากดูทุกคนตั้งใจค่ะ
บางทีก็ไม่ต้องมีละเอียดขนาดนั้นป่ะ
มีการดูด้วยเหรอละเอียดเลยเหรอ
อักษรไง
ก็มีนิดนึงถามว่าเอ๊ะหรือว่าตัวจริงมีเบี้ยวหรือเปล่าหรือมีคนเมื่อยอาจจะร้อน
หรือว่า น้องตรงแก้มพี่เมื่อย
เนี่ยนิดนึงแต่ว่าไม่พูดเล่นนะคะขอบคุณจริงๆค่ะอย่าโกรธ
เออหรือครั้งหน้าเป็นภาพไหนดี
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว